มัดรวมช่องทางติดต่อกรุงเทพมหานคร 2024 ที่พร้อมรับเรื่องสุขทุกข์แบบช่ำๆติดต่อง่ายไม่ยุ่งยาก พร้อมให้บริการแบบคนจริงใจ ช่องทางที่ 1 ฝ่ายปกครอง ตัวตึงเรื่องการรับรองบุคคลและเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นรับรองสถานภาพการสมรส หรือจะให้รับรองความประพฤติก็ทำได้ และยังดูแลเรื่องการจดทะเบียนจัดตั้งสมาคม จัดตั้งมูลนิธิด้วยนะ ช่องทางที่ 2 ฝ่ายทะเบียน ดูแลตั้งแต่เกิดจนเสียชีวิต พูดจริงไม่จกตา ให้บริการตั้งแต่การแจ้งเกิด ย้ายที่อยู่ การเพิ่มชื่อเข้าออกทะเบียนบ้าน งานทะเบียนบัตรประจำตัวประชาชน จะต่ออายุ บัตรหายก็รับทำใหม่ด้วยครับ หรือหากเสียชีวิตก็รับแจ้งนะครับ ช่องทางที่ 3 ฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาล เจ้าแม่แห่งการควบคุมทุกเรื่องเพื่อประชาชน จะขายสินค้า จัดตั้งตลาด หรือจัดตั้งสถานประกอบการทำได้ด้วยการขออนุญาตจากฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาลก่อนทำเสมอครับ ช่องทางที่ 4 ฝ่ายโยธา พร้อมให้บริการใส่ใจทุกการก่อสร้าง พร้อมรับเรื่องการซ่อมบำรุง ทางเท้าสะพาน ป้ายชื่อ ป้ายบอกทาง ที่ไหนชำรุดแจ้งเข้ามาได้เลย งานดูแลคูคลองอุดตัน มีขยะหมักหมมเป็นปัญหาเดือดร้อนรำคาญ ก็พร้อมแก้ไขให้ทุกพื้นที่ในเขตกรุงเทพมหานคร ช่องทางที่ 5 ฝ่ายการศึกษา รับแจ้งเด็กเข้าเรียน และดูแลกิจกรรมนักเรียนในสถานศึกษา พร้อมดำเนินการเกี่ยวกับสวัสดิการบำเหน็จบำนาญของข้าราชการครู และลูกจ้างของโรงเรียน ช่องทางที่ 6 ฝ่ายเทศกิจ ฝ่ายนี้ดุดันไม่เกรงใจใคร ใครทำผิดกฎหมาย ทิ้งขยะในพื้นที่สาธารณะ ขับรถบรรทุกไม่มีผ้าใบปิดปกคลุม ขายสินค้าบนทางเท้า รวมถึงพวกที่ชอบขับขี่ และจอดรถบนทางเท้าด้วยนะ ระวังพี่ๆเทศกิจเขาแจ้งข้อหานะทำเสียเวลาต้องไปจ่ายค่าปรับตามกฎหมายอีก ช่องทางที่ 7 ฝ่ายพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคม พร้อมดูแลให้ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ให้บริการขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและคนพิการ บริการขอรับทุนการศึกษา พร้อมรับแจ้งเรื่องการกระทำความรุนแรงในครอบครัวด้วยนะครับ ช่องทางที่ 8 ฝ่ายการคลัง ดูแลจัดทำงบประมาณ ควบคุมการเบิกจ่ายงบประมาณ การรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน การจัดซื้อจัดจ้างของสำนักงานเขตให้เรียบร้อยและโปร่งใส ช่องทางที่ 9 ฝ่ายรักษาความสะอาด และสวนสาธารณะ ยืนหนึ่งเรื่องความสะอาด บริการเก็บขยะมูลฝอยตามบ้านพักตรอก ซอย ถนนที่เป็นสาธารณะให้สะอาดเรียบร้อย แถมมีบริการเก็บขยะชิ้นใหญ่ ขยะอันตรายด้วยนะ ดูแลรักษาต้นไม้บนถนนสายหลักและสายรอง แก้ปัญหาต้นไม้หักโค่นรกรุงรัง ฝ่ายนี้ยังมีบริการสูบสิ่งปฏิกูลตามบ้านพักอาศัย บริษัทห้างร้านต่างๆ ในพื้นที่เขตด้วยนะ ช่องทางที่ 10 ฝ่ายรายได้ ให้บริการรับชำระภาษีบำรุงท้องที่ ภาษีโรงเรือนและที่ดิน ภาษีป้าย พร้อมให้คำปรึกษาและแนะนำในการยื่นภาษีด้วยนะ และนี่คือช่องทางในการให้บริการของกรุงเทพมหานคร ที่ควรรู้ให้ชัด เพื่อให้ชาวกรุงเทพสามารถเข้าบริการได้ตรงปัญหาครบจบในที่เดียว หากใครต้องการร้องทุกข์แบบด่วนจี กรุงเทพมหานครมีช่องทางพร้อมรับเรื่องดังนี้ โทรเลยสายด่วน 1555 มาร่วมด้วยแก้ปัญหาเรื่องเมือง add ไลน์ทัฟฟี่ฟองดู แพลตฟอร์มบริหารจัดการปัญหาเมือง และนี่คือ Bangkok Story เรื่องเล่าดีๆ ของคนกรุงเทพ